สิ้นสุดการรอคอย วี BTS ประกาศข่าวดีล่าสุดทำเฟ้นทั่วโลกเฮ เป็นซุปตาหนุ่มที่ตอนนี้โด่งดังระดับโลก ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่ามีแต่เฟ้นให้ความสนใจ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก V1 ในสมาชิกวง BTS ล่าสุด V ได้ขึ้นปกนิตยสารชื่อดังแอลเกาหลีใต้ ประจำเดือนเมษายนทั้งหมด 3 ปกด้วยกัน และอีกหนึ่งข่าวดีล่าสุด วี BTS ได้เซ็นสัญญากับแบรนด์ luxury อย่างเป็นทางการกับแบรนด์ดังอย่าง เซลีนขึ้นแท่นเป็น Global Brand Ambassador คนล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้วีได้บินไปร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน Spring Summer 2023 เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วร่วมกับ2 brand ambassador ระดับโลกทั้งลิซ่าแบล็คพิงค์และนักแสดงหนุ่ม พักโบกอม